ผมมายืนตรงนี้ในสภาพที่เคยดูถูกเหยียดหยามว่าผมกับคนที่นี่เป็นพวกไรการศึกษาเป็นพวกถูกล้างสมองเป็นพวกที่ถูกเขาฆ่าตายก็ได้โดยเขาไม่ใหญ่ดีเป็นคนที่ถูกบอกว่าเป็นทาสนักการเมืองแล้วแต่เขาจะเหยียย่ยาโจมตีแต่วันนี้ เราก็ยังยืนด้วยกันอยู่ที่เดิมวันนี้เราก็ยังมีกันและกันอยู่เหมือนเดิมแล้ววันนี้ผมกลับมาชวนพี่น้องสู้ด้วยกันอีกทีสู้คราวนี้ไม่อันตรายไม่เสี่ยงเจ็บไม่เสี่ยงตายไม่เสี่ยงคุกแค่ลุกออกจากบ,บ้านเข้าคูหากาเพื่อไทยกาให้แหลนสไล ใบเขตเลือกพักไหนปาธิลิตเลือกพักไหนพักเดียวใช่ไหมอุ้งอิงเอาไหมชนหน้นเอาไหมทั้งพักเอาไหมสองร้สิบที่นั่งแลนสไลด์พี่น้องที่เคารพครับผมเรียนพี่น้องว่าไอเป้าหมายที่จะต้องแลนสไลด์เนี่ย แม้ไม่ใช่ว่ามักมากเห็นแก่ได้จะเอาหมดแต่ถ้าไม่แลนสไลด์ไอ้พวกนี้มันไม่ไปมันคิดแค่ว่าเอาประยุทธ์ได้เกิน25ที่นั่งแล้วเอาสอบ2องอคนบวกกับพักรวมรัฐบาลเดิมเอาประยุทธ์เป็นรัฐบาลตกงูเห่าจากพักรวมฝ่ายค้านมันคิดเท่านี้แล้วอย่าไปนึกนะครับว่าถ้าเขาอยู่ต่อเขาจะพอแค่สองปีอย่าไปนึกเพราะ สอวอท่านเห็นได้ไหมข่าวสองวันมาเนี่ยผมแถลงข่าวเปิดประเด็นเพราะผมจับได้ว่ากรรมธิการพัฒนาการเมืองของสอวเตรียมจะแก้กติกาให้นายกอยู่ยาวๆไม่มีกรอบเวลา8ปีสอวอสองคนกับเสรีส่วนพานนกิติศักดิ์รัตนวราหะรับว่าคิดกันจริงจะทำกันจริงดังนั้นถ้าเพื่อไทยไม่แล่นสไลด์ไม่เกินรึ่ง ประยุทธ์กลับมาเป็นนายกได้เขาแก้กติกาอยู่ยาวๆแน่นอนแล้วพี่น้องคุดรจะอยู่กับใคร<ภา>พ,พักเพื่อไทยจะอยู่กับใครส,<ภา>ส่วนนัทวุฒิน่ยถ้าเป็นแบบนั้นแน่ๆมันเอาอยู่กลับไปอยู่กับผู้คุมแน่ๆ<ภา>ดังนั้น เรายอมกันไม่ได้แล้วครับแบ่งใจก็ไม่ได้พักเพื่อไทยไม่มีพักสาขาไม่มีพักอะไรไม่มีพักพี่พักน้องใดๆมีเพื่อไทยยี่หอ้อเดียวเพียวเพียวล้านเปอร์เซ็นต์อยากได้เพื่อไทยเลือกเพื่อไทย อยากได้อุงอิงเลือกเพื่อไทยอยากได้ทุกคนที่นี่เลือกเพื่อไทยแถมนัทวุศัยเกลือด้วยที่ต้องแถมเพราะว่าลงสมัครเองไม่ได้เขาพาไปช่วยราชการในกรมราชทัณฑ์เพิ่งได้ออกมานี่แหละและรำรำเชียวเชียวจะเข้าไปอยู่หลายวันแล้ว แต่ยังสไลด์ตัวออกมาได้เพื่อทำภารกิจแลนสไลด์ให้สำเร็จ